อันนี้นะประโยคนี้นะแล้วครูจะบอกคุณเลยนะ นี่ไม่ใช่ธรรมดาที่คุณมาอยู่ในไลฟ์นี้ คนไม่ใช่มันจะฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามันไม่อยากที่จะมีความสงบใจมีความมั่งคั่งที่เอ็มติ่ม เอ็มติ่ม <laughs> อิ่มเต็ม <laughs> แม่ผวนให้ด้วยเว้ยอิ่มเต็มเหลือเฟือจากข้างในเนี่ย มันจะไม่ได้รับสารนี้ยังไงก็ตามมันจะไม่ได้รับสารนี้หรือมันจะออกไปก่อนหรือ เน็ตมันจะหมดหรือแบตมันจะหมด <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณยังอยู่หน้าไลฟ์ตรงนี้ คุณเอาตัวไหนมาฟังสัจธรรมที่แท้จริงและเป็นความสงบที่แท้จริงและเป็นหนทางของคุณที่แท้จริง โอ้ยวันนี้ครูให้แพงมากนะ ประโยคนี้เด็ดโคตรๆจริงๆครูจะบอกใน The Divine ภาค 4การตั้งจิตเป็นช่วงๆซึ่งโคตรลึกโคตรๆถ้ามีโอกาสในชาตินี้ไปฟังนะคะ จำประโยคนี้ไว้ เฮ้ย โลกใบนี้มีแค่ law of attraction ไม่มี law of make it happen โอ้แพง <laughs> โลกใบนี้ มีแค่กฎแรงดึงดูด ไม่มีกฎของการพยายามทำอะไรให้เกิดขึ้น แพง จำประโยคนี้ไว้ โอ้โห ใครแชร์ไปบุญมหาศาลใครมาดูย้อนหลังบอกครูใครแชร์ไปตอนดูย้อนหลังบุญมหาศาล สิ่งที่คุณได้ทำนั้นเกินมนุษย์จะวัดได้ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองมหาศาลที่คุณได้ทำสิ่งนี้ โอ้โหเข้าใจข้อนี้ไหม โลกใบนี้ มันอยู่ภายใต้กฎ law of attraction กฎของแรงดึงดูดไม่ใช่กฎของการ make it happen make it happen คืออะไร ทำทุกอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่กฎไม่ได้ทำงานอย่างนั้น บางทีมันทำการ make it happen คืออะไรการเร่งรีบเร่งร้อน ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้อง พิสูจน์คนอื่นต้องโชว์คนอื่นต้อง เนี่ยเธอยอมรับฉันสิว่าฉันได้นะเธอยอมรับฉันสิว่าฉันนู่นนี่นั่นนะคุณเข้าใจข้อนี้ไหม แพงมากแพงมาก ความสุขที่แท้จริงคืออะไรครูจะบอกคุณเลยนะไลฟ์นี้สุดยอดนะ จริงๆความสุขที่แท้จริงแค่คุณได้ทำก็โอเคแล้วไหมแค่คุณได้ทำก็เบิกบานใจแล้วนี่คือความสุขที่แท้จริงแค่คุณได้อิ่มเอมใจสงบใจปิติสุขนี่คือสำเร็จที่แท้จริงแล้วอย่าไปเขวให้มั่ว อย่าไปเขวให้มั่วและคุณกำลังอยู่ในหนทางความสำเร็จของคุณเอง แค่คุณ เมื่อคุณไปฟังจากคนอื่นมาที่บอกว่าไหนอะโชว์หน่อยสิเธอสำเร็จถึงไหนแล้วไหนอะไหนที่บอกว่าสำเร็จจะใช้กฎแรงดูดอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่คุณทำเพื่ออะไรอะ มันชี้ไปที่ความขาดของคุณทันทีและทำไมคุณถึงรู้สึกไม่ดีเวลาเขาพูดแบบนั้นข้างในมันบอกอยู่แล้ว ข้างในมันบอกอยู่แล้วข้างในมันบอกอยู่แล้วเวลาคุณได้ยินแบบนั้นอะสมมุติตอนนี้ โชว์ตังมันเลย1 ล้านโชว์ให้คุณดู ไหนไหนบอกว่าใช้กฎแรงดูดไหน <laughs> ไหนไหนโชว์มาสิโชว์มาสิ คุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไง มันรู้สึกแปลกๆและมันรู้สึกแย่อยู่แล้วเพราะอะไร นี่มันไม่ใช่หนทางที่แท้จริง เพราะอะไรมนุษย์ต้องการทำไมรู้ไหม มนุษย์ต้องการวัดผลลัพธ์และเป็นตัวเลข และเป็นอะไรก็ตามที่ เนี่ยถึงนิยามว่าเธอนะเป็นคนสำเร็จแล้วครูจะบอกคุณเลยนะอำนาจทั้งหมดอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณจะเอาอำนาจนี้ไปให้คนอื่นทำไม คุณจะสูญเสียความสงบใจเพื่อสิ่งนี้เหรอเอาจริงๆเหรอ น้องเข้าใจไหมแค่ได้ทำเบิกบานใจแค่นั้นจบพอแล้วแล้วคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของความสุขและความร่ำรวยที่คุณอยากได้จริงๆนี่ถูกทางแล้วครู confirm ให้คุณเลยถูกทางแล้วคุณแค่ เมื่อไปฟังคนอื่นแล้วต้องเร่งต้องรีบต้องร้อนครูบอกเลยทางนั้นไม่ใช่และเหนื่อยและยาก เพราะอะไรรู้ปะเพราะต้องทำเพื่อพิสูจน์คนอื่นตลอดเวลาและต้องทำเพื่อ เร่งอะไรบางอย่างและต้องทำเพื่อกลัวจะเสียอะไรไปและต้องทำเพื่อเหมือนคุณแผ้วถางการกลัวนั้นไว้ล่วงหน้าเหมือนคุณสร้างอนาคตการกลัวนั้นไว้ล่วงหน้าคุณเข้าใจข้อนี้ไหม โหยแพง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย